สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ คืนวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โคโมแพ้ยูเวนตุส หนึ่ง ประตูต่อ สอง คืนวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวโรนาแพ้อตาลันตา ศูนย์ ประตูต่อ ห้า เอมโปลีแพ้เอซิมิลาน ศูนย์ ประตูต่อ สอง โตริโนเสมอกับเจนัว หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คืนวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวเนเซียแพ้โรม่า ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ลาซิโอชนะมอนซา ห้า ประตูต่อ หนึ่ง กายารีชนะปาม่า สอง ประตูต่อ หนึ่ง เลเช่เสมอกับโบโลญญา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นาโปลีเปิดบ้านเสมออูดิเนเซ่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คืนวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินเตอร์มิลานเฉือนชนะฟิออเรนติน่า สอง ประตูต่อ หนึ่ง จากนั้นไปดูกันที่ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ นาโปลีนำเป็นจ่าฝูงจากการลงแข่ง ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สาม มี ห้าสิบห้า แต้ม ตามมาด้วยอินเตอร์มิลานอันดับที่ สอง ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ สอง มี ห้าสิบสี่ แต้ม อันดับ สาม อตาลันตา ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ สี่ มี ห้าสิบ แต้ม อันดับ สี่ ลาซิโอ ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ เจ็ด มี สี่สิบห้า แต้ม ยูเวนตุส อันดับที่ ห้า ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ สิบสาม แพ้ หนึ่ง มี สี่สิบสาม แต้ม ฟิออเรนติน่า อันดับที่ หก ยี่สิบสี่ นัด มี สี่สิบสอง แต้ม อันดับที่ เจ็ด เอซีมิลาน ยี่สิบสาม นัด มี สามสิบแปด แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ แปด โบโลญญาค่ะ แต่ผลต่างประตูได้เสีย เอซีมิลานทำได้ดีกว่า โรม่าอันดับที่ เก้า ยี่สิบสี่ นัด มี สามสิบสี่ แต้ม ส่วนอันดับที่ สิบ อูดิเนเซ่ ยี่สิบสี่ นัด มี สามสิบ แต้ม อันดับ สิบเอ็ด โตริโน่ ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบแปด แต้ม อันดับ สิบสอง เจนัว ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบเจ็ด แต้ม กายารี อันดับที่ สิบสาม ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบสี่ แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ สิบสี่ คือเลเช่ อันดับที่ สิบห้า เวโรนา ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับ สิบหก โคโม ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบสอง แต้ม อันดับ สิบเจ็ด เอมโปลี ยี่สิบสี่ นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม ปาม่าอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบ แต้ม อันดับ สิบเก้า เวเนเซีย ยี่สิบสี่ นัด มี สิบหก แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ มอนซา ยี่สิบสี่ นัด มี สิบสาม แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ปรากฏว่ามาเตโอเรเตกีจากอตาลันตายิงไป ยี่สิบ ประตู มอยเซคีนจากฟิออเรนติน่ายิงไป สิบห้า ประตู มาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานยิงไป สิบสาม ประตู อเดโมล่าลุกแมนจากอตาลันตายิงไป สิบ ประตู และโรเมลูลูกากูจากนาโปลียิงไป เก้า ประตู โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิ สี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า คืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โบโลญญาพบโตริโนในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อตาลันตาพบกายารีในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ลาซิโอพบนาโปลีในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา เอซีมิลานพบเวโรนาในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟิออเรนติน่าพบโคโมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนมอนซาจะพบกับเลเช่ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และเวลาเดียวกันอูดิเนเซ่พบเอมโปลี ปาม่าพบกับโรม่าในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ยูเวนตุสพบอินเตอร์มิลานในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจนัวพบเวเนเซียในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ